หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
FIFA ONLINE 4 เกมฟุตบอลอันดับหนึ่ง เล่นมันๆได้แล้ววันนี้ทั้งคอมและมือถือ โหลดแล้วไปลุยกันได้เลย Super Surprise Deal ออกรถยนต์ซูซูกิวันนี้กับโปรช่วยผ่อนสูงสุด 10 เดือน ขับฟรี 120 วัน หรือส่วนลดสูงสุด 50,000 บาท รับข้อเสนอสุดพิเศษนี้ก่อน 30 เมษายน สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วทดลองขับได้ที่โชว์รูมซูซูกิทั่วประเทศ นัดมาพาทัวร์ ชวนทุกท่านไปดูบอลพรีเมียร์ลีกที่อังกฤษกับพวกเรา เกาะติดโอลด์แทรฟฟอร์ดแมนยูปะทะเชลซี ทัวร์สนามแบบ VIP เดือนพฤษภาคมนี้ สอบถามรายละเอียดได้ที่เบอร์โทรไลน์ในภาพหรือใต้วิดีโอได้เลยครับ สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงแมนยูไนเต็ดมีเกมสำคัญรออยู่ในการเจอกับแอตเลติโกมาดริดคืนวันอังคารนี้ หลังชนะสเปอร์ในเกมสุดสัปดาห์ได้ทำให้พลพรรคผีแดงมีความมั่นใจมากขึ้น บทสัมภาษณ์ราล์ฟ รังนิกหลังเกมชนะสเปอร์ โรนัลโดฝึกซ้อมได้ยอดเยี่ยมในวันพฤหัสบดีที่ผ่านมา นั่นเป็นเหตุผลที่ผมตัดสินใจหลังจากการฝึกซ้อมว่าเขาควรจะลงสนาม เขาสร้างความแตกต่างได้ 3 ประตูคือการการันตีความเป็นระดับโลก แต่ไม่ใช่แค่เพราะ 3 ประตูเท่านั้น แต่มันคือผลงานโดยรวมที่ดีที่สุดของเขาตั้งแต่ผมมาคุมทีมที่นี่ ทั้งตอนที่ได้ครอบครองบอลและไม่ได้ครองบอล หวังว่าเขาจะฟิตเต็มร้อยตลอดนัดที่เหลือของฤดูกาลและจะได้เห็นรูปเกมแบบนี้จากทีมของพวกเรารวมถึงคริสเตียโน่ โรนัลโด้ด้วย กุนซือชาวเยอรมันชมเฟร็ดต่อครับ ปกติแล้วเขาจะเล่นคู่กับสกอตต์แม็กโทมิเนกองกลางที่เข้าแย่งบอลเก่งที่สุดในทีมของเรา แต่วันนี้เขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาทำได้ดีเช่นกัน รวมถึงการเปลี่ยนจากรับเป็นรุก แล้วก็ลูกที่เขาสะกิดส้นเท้าแอสซิสต์ให้กับโรนัลโดยิงประตูแรกนั้นเป็นการเล่นที่สมบูรณ์แบบมาก นี่คือผลงานที่ดีที่สุดของเฟร็ดนับตั้งแต่ผมเข้ามาเหมือนกัน หลังจากเกมที่ย่ำแย่ในการดวลกับซิตี้ นี่คือแอคชั่นแบบที่เราคาดหวัง เราโดนตีเสมอถึง 2 ครั้ง 2 ครา แต่ก็ยังกลับมาชนะได้ บ่งบอกว่าเรามาถูกทางแล้ว ทีมต้องดุดันมากขึ้นในทุกช่วงเวลาของเกม เราป้องกันได้ดีในช่วง 10 นาทีสุดท้าย และเราสมควรเป็นผู้ชนะ สิ่งที่ต้องปรับปรุงต่อ เราเล่นได้ดีในครึ่งแรกก็จริง แต่มีหลายจังหวะที่พวกเขาเข้าเขตโทษง่ายเกินไป การไม่มีบรูโน่ แฟร์นันเดสและสกอตต์ แม็กโทมิเนเกมตรงกลางมันเลยไม่ง่ายนัก เราทำได้ดีขึ้นแล้ว เพียงแค่เราต้องครองบอลให้ดีกว่านี้อีกหน่อย แรงกระตุ้นจากการคว้าชัยชนะในเกมนี้ เรายังไม่ได้อยู่ในสถานการณ์ที่ดีที่สุด เพราะทีมอื่นยังมีเกมในมือ อาร์เซนอลมีเกมตกค้าง มันสำคัญมากๆกับเกมที่เหลืออยู่ เกมลีกนัดต่อไปต้องรออีกเกือบ 3 สัปดาห์ก่อนดวลเลสเตอร์ ทีมกำลังโฟกัสไปที่เกมสำคัญนัดวันอังคาร ทุกคนในเมืองนี้แฟนๆปีศาจแดง นักเตะรวมถึงทีมงาน ต้องการผ่านเข้าสู่รอบ 8 ทีมสุดท้ายศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกชัยชนะกับสเปอร์เป็นแรงกระตุ้นชั้นดีให้พวกเรา รังนิกยังได้อัปเดตอาการป่วยของบรูโน่ด้วยว่า เขาไม่ลงซ้อมตลอดทั้งวันศุกร์ส่งผลต่อสภาพร่างกาย หวังว่าเขาจะพร้อมในเกมวันอังคารดวลกับแอตเลติโกมาดริด เนมันยามาติชมิดฟิลด์ตัวเก่าเป็นอีกคนที่เล่นได้ดีในเกมวันเสาร์ครับ เผยความรู้สึกว่านี่เป็นเกมที่ยากสุดๆ เพราะมันเป็นการพบกับคู่แข่งที่ดีมากๆ คุณต่างรู้ว่าอันโตนิโอคอนเต้เป็นกุนซือที่ยอดเยี่ยม พวกเขาเตรียมตัวมารับมือกับพวกเรา แรงกดดันจากทุกทิศทุกทางเข้ามาหาคุณ แต่นี่คือสาเหตุที่เราทุกคนมาอยู่ในทีมเดียวกัน ยูไนเต็ดเซ็นสัญญากับพวกเราเข้ามา เราต้องพร้อมเผชิญหน้ากับหน้าที่ความรับผิดชอบ และต้องทำให้ได้ในเกมที่มีความหมายแบบนี้ ต้องขอบคุณแฟนบอลของพวกเราที่ช่วยได้เยอะ ส่งเสียงกันตั้งแต่ช่วงวอร์มอัพทำให้เรารับรู้ถึงบรรยากาศที่ดีในสนาม แฟนๆช่วยให้เรามีพลังบวกมากขึ้น ลุกขึ้นสู้และเก็บ 3 แต้มได้ มาติดได้กล่าวชมโรนัลโดกองหน้าคนสำคัญของทีมด้วยว่า เขาแสดงให้เห็นว่าทุกวันเขาเป็นมืออาชีพมากแค่ไหน เป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับนักเตะดาวรุ่ง และสมควรได้รับความสำเร็จทุกอย่างที่ได้มา คนที่ยิงได้ระดับ 800 ประตูไม่ควรมีใครตั้งคำถามในตัวเขาอีกแล้ว CR7 โชว์ฟอร์มในลีกสูงสุดมานานกว่า 20 ปี ซึ่งผมไม่คิดว่าจะมีใครทำได้แบบนี้มาก่อนในประวัติศาสตร์ฟุตบอล ด้านแกรี่เนวิลอดีตกองหลังของทีมเผยถึงอนาคตของโรนัลโดที่เพิ่งอายุครบ 37 ปี ผมคิดว่าจะมีการตัดสินใจเกี่ยวกับอนาคตของเขาเมื่อสิ้นสุดฤดูกาล ว่าโรนัลโดจะอยู่ที่แมนยูไนเต็ดต่อหรือไม่ ซึ่งตัวนักเตะจะเป็นคนเลือกเอง ความยิ่งใหญ่ของเขาและต้องการให้อาชีพค้าแข้งนั้นมีความสุข เขามีความคาดหวัง เขาต้องการชนะในทุกๆเกม เห็นได้ชัดว่ามีองค์ประกอบบางอย่างที่เขาทำไม่ได้ ถ้ายูไนเต็ดต้องการเป็นทีมที่เล่นบีบ pressing สูง เขาอาจจะไม่ใช่คนนั้น เช่นเดียวกับรอยคีนอดีตเพื่อนร่วมทีมก็มองว่ายูไนเต็ดควรสร้างทีมใหม่ และมีโรนัลโดในฤดูกาลหน้า เกมนัดที่ผ่านมาช่วยเขาตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ความท้าทายต่อไปคือการทำให้ทีมทีมนี้กลับมาล่าแชมป์ลีกอีกครั้ง เป็นเรื่องเกี่ยวกับผู้จัดการทีมคนใหม่ และการดึงนักเตะเข้าสู่สโมสรช่วงซัมเมอร์ แต่โรนัลโดเองก็มีส่วนสำคัญในเรื่องนี้ และจะช่วยสร้างสิ่งต่างๆขึ้นมาด้วยเช่นกัน แน่นอนว่าคุณต้องมีโรนัลโดอยู่ในทีม เขามีผลงานที่ดี แต่ก็มีความผิดพลาดบ้างเหมือนกัน กับโอกาสในการทำประตูหลายๆ ครั้ง การมีเขาอยู่ในทีมจะช่วยคุณมีโอกาสคว้าชัยชนะมากขึ้น แต่เขาก็ต้องมีผู้เล่นดีๆ รอบตัวด้วย ในท้ายที่สุดแล้วเรื่องนี้จะเป็นการตัดสินใจของผู้จัดการทีมคนใหม่ช่วงซัมเมอร์ ต่อกันที่ข่าวภายในสโมสรครับยูไนเต็ดไม่ปิดโอกาสดึงตัวแซมจอห์นสันผู้รักษาประตูดีกรีทีมชาติอังกฤษของเวสต์บรอมวิชกลับมาอยู่ในโรงละครแห่งความฝันอีกครั้งท่ามกลางอนาคตที่น่ากังวลของดีนเฮนเดอร์สันหลังจากเจ้าตัวไม่ค่อยได้รับโอกาสลงเล่น ทำให้ปีศาจแดงมองจอห์นสันเป็นตัวเลือกแรกในฐานะประตูมือ 2 ต่อจากดาบิดเดคา เขาจะกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ช่วงซัมเมอร์นี้ และพร้อมจะย้ายออกจากถิ่นฮอทอน แม้ว่าเวสต์แฮมกับสเปอร์จะเป็นตัวเต็งในการชิงมือกาวคนเก่ง แต่วงในสโมสรเชื่อว่าข้อตกลงดังกล่าวยังอีกยาวไกล และปีศาจแดงก็มีโอกาสคว้าตัวมาเช่นกัน รายงานเพิ่มเติมระบุว่ายูไนเต็ดอาจจะยอมขายดีนเฮนเดอร์สันตามที่นักเตะเรียกร้อง เพื่อเปิดโอกาสให้กับเส้นทางในอนาคต ปัจจุบันผู้รักษาประตูเดอะแบ็กกี้อายุ 28 ปี เคยเป็นเด็กปั้นของยูไนเต็ดก้าวขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี 2011 และย้ายออกไปในปี 2018 จากผลงานสุดยอดของโรนัลโดแม้บางคนจะเคยบอกว่าเขาทำให้ทีมระบบเสีย บางคนก็วิจารณ์เขาว่าอายุมากขึ้น เล่นในระดับนี้ไม่ได้แล้ว แต่ในวัย 37 ปีของโรนัลโดความหิวกระหายยังเต็มเปี่ยม ความทะเยอทะยานยังมากล้น passion ของความเป็นผู้ชนะยังคุกรุ่น ส่งพลังไปให้รุ่นน้องภายในทีมอย่างมากมาย โรนัลโดยิงในถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกมากที่สุดตลอดกาลที่ 140 ประตู และ 807 ลูก มากที่สุดเป็นสถิติโลกในระดับฟีฟ่า คริสเตียโน่ โรนัลโดสยบเสียงวิจารณ์ได้อีกครั้ง ปล่อยให้คุณภาพในตัวเขาตอบโต้แทน โดยไม่ต้องพูดอะไรแม้แต่นิดเดียว โรนัลโดไม่มีชื่อในเกมแพ้แมนซิตี้แต่เขาเดินทางกลับมาซ้อมเป็นคนแรกในวันอังคาร เช่นเดียวกับเฟร็ด ดาโลและเฮนเดอร์สัน แม้จะต้องซ้อมเดี่ยวในช่วง 2 วันแรก ตัวรุกทั้งแรดฟอร์ด ซานโช อิลังกา และ CR7 เอง ถูกเน้นไปที่การจบสกอร์ให้คมเป็นหลัก และ CR7 ก็ออกจากสนามซ้อมเป็นคนสุดท้าย ตามข้อมูลที่ผมไปหามานั้นโรนัลโดมักจะเน้นไปที่การออกกำลังกายส่วนล่าง ร่วมกับทุกส่วนด้วย เคียงข้างกับผู้ฝึกสอนส่วนตัว และไม่ลืมที่จะซิทอัพวันละ 200-300 ครั้ง เป็นประจำ 4-5 วันต่อสัปดาห์ โรนัลโดยืนยันว่าเขาไม่ได้ทำถึง 3,000 ครั้งต่ออาทิตย์ เพราะมันจะหนักเกินไป และต้องเลี่ยงต่อการบาดเจ็บ โดยให้ความสำคัญกับการวอร์มอัพยืดกล้ามเนื้อ และออกกำลังกายแบบคาร์ดิโอด้วย และสิ่งที่แฟนๆเห็นได้ชัดเจนที่สุด คือโรนัลโดนั้นมีส่วนร่วมกับเกมอยู่ตลอด ลงมาเชื่อมต่ำออกซ้ายออกขวา แก่ pressing กับเฟร็ด ป็อกบา รวมถึงซานโช ให้ทีมมี play สวยๆหลายครั้งในเกมกับสเปอร์ นี่คือการทำงานหนักของเขาตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมานำเป็นดาวซัลโวสูงสุดของปีศาจแดงในฤดูกาลนี้ซัดไป 18 ประตูกับทำ 3 แอสซิสต์จากการลงเล่น 32 นัดในทุกรายการ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ